อุ้ยอุ้ยมันฟินมันฟินมากอุ้ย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 คิโมจิ โอ้ โอ้ยอุ้ยมันฟิน โอ้ โอ้ยาเมเตคุเตนาไซ โอ้ย เฮ้ย เจอเพชร โอ้ ไอ้นี้อยู่ไกล หลับแป๊บ สภาพของประชาชนเมื่อลุงตู่เลิกเป็นนายกเอาให้มันสุดๆโอ้มันฟิน โยกย้ายใส่สะโพก เต้นเหมือนไม่เคยเต้นมาก่อน เต้นให้เหมือนพรุ่งนี้โลกจะแตก เต้นให้กับลุงตู่ เต้นให้หนักกว่านี้อุ้ยเดา เขาไม่หาว่ากูบ้าก็บุญละ สักพักตำรวจจะมาจับกูไหมเนี่ยเฮ้ยต่อยให้มันแรงกว่านี้หน่อยที่เจ็บมันยุงกัดเลย ต่อยแรงหน่อยสิอู้อู้ กูยอมแล้ว มึงต่อยหรือว่าช้างต่อยกันแน่เนี่ย ถิ่นนี้เนี่ยพี่ใหญ่นะไอ้แมว
มึงเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
ออกไป
ก็ไม่ออก
เดี๋ยวกูกัดหำแม่งเลย
มาดิครับไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูนั่งทับแม่ง กูแข็งแกร่ง เฮ้ยรู้สึกถึงพลัง เอาเลยเพื่อนไอ้เจ้าลูกน้อง ใส่ปลอกแขน ใส่เข้าไป มัดเอวฉันให้แน่นๆเดินมา หมุนเครื่องให้ดีๆเพิ่มศักยภาพของขา จัดไปเลยน้อง ทาแป้ง เพื่อความเป็นมงคล เฮ้ยมันขึ้น เร็ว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 พวกเราเร็ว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  เอาให้เร็ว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 เลยพวกเรา ไป เฮ้ยมันขึ้นเฮ้ยอย่าไอเฮ้ยพลัง เฮ้ยแรงม้าแรงควายของจริง เฮ้ยแรงควายเข้าสิง โอ้ยไฮดรอลิกเฮ้ยมันขึ้น อากาศร้อนๆแบบนี้ มันก็ต้องสักป้าบหนึ่งอะจุย อุ้ย ไอสัตว์
แม่อยู่ไหน
แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่อุ๋งอุ๋งอุ๋ง
แม่
เฮ้ยมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ นี่กูราดซอสเข้าไปอีก กูราดซอสเข้าไปมึงเจอ
รู้สึกเย็นๆที่หัวฮะ หรือว่าเราคิดไปเองวะ
เดี๋ยวมึงเจอกูอีก <laughs> จิ้มจิ้ม จิ้มเข้าไป
นี่หัวมึงไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ โอ้ยอร่อย
อุ้ย
ตบอีกรอบหนึ่ง
แสบ
3 2 1บอกแล้วว่าอย่ามาเก๋ากับพลังของคนแก่ รู้ไหมว่ายิ่งแก่ยิ่งห้าว
มันแดกอะไรเข้าไปวะเนี่ย
มีแรงแค่นี้เองเหรอไอ้หนูกูต่อสองแขนเลย อย่ามาดูถูกพลังของคนแก่นะ
ไหนๆก็จบคลิปแล้ว รับ damage ของฉันไปซะ จงรับมันไว้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ